เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับคุณอย่าไปมองว่าโซเชียลเป็นสนามอารมณ์ไม่ใช่ครับ ใครๆก็ต้องมีอารมณ์นะครับเราไปเลือกพรรคการเมืองมาเอ้าไม่จับมือกับลุงปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวเอ้าทำไมทำไมไปจับมือกับสามปอไปจับมือกับสองลุง ทั้งที่มึงเคยหาเสียงมาอย่างมึงทำอีกอย่างอย่างนี้เรียกว่า โกหกหลอกลวงประชาชนหรือไม่และมันควรมีอารมณ์ไหมล่ะเสียงต่างๆทางโซเชียลนี่เป็นคะแนนจริงๆนะครับพรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนก็มาจากโซเชียลโซเชียลมันคือคน มันไม่ใช่ผีโบ้แป้งมันไม่ใช่ ไอ โอ ต่างๆคนที่แสดงความคิดเห็นเนี่ยที่มาดูผมเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นคน ไม่ใช่ใครและทุกคนเนี่ยไม่ได้ได้ยาก นะเออนะทุกคนเนี่ยที่มาดูผมเนี่ยกินข้าวทุกคนเลยไม่มีใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากพรรคเพื่อไทยนะครับให้ความสำคัญกับโซเชียลคุณอย่าไปมองว่าโซเชียลเป็นสนามอารมณ์ไม่ใช่ครับ ใครๆแม่ก็ต้องมีอารมณ์นะครับเราไปเลือกพรรคการเมืองมาเอ้าไม่จับมือกับลุงปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวเอ้าทำไมทำไมมึงกลับไปจับมือกับ สามปอมึงกลับไปจับมือกับสองลุง ทั้งๆที่มึงเคยหาเสียงว่าอย่างมึงทำอีกอย่างอย่างนี้เรียกว่า โกหกหลอกลวงประชาชนหรือไม่และมันควรมีอารมณ์ไหมล่ะคนที่เขาเลือกเองมาแม้กระทั่งสมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนก็ขอลาออกจากภาคเหนืออะไรเงี้ยเขาก็ลาออก เขาก็ทนไม่ไหวแล้ว นะณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยเป็นแกนนำเป็นคนหาเสียงปราศัยอ่ะนะเป็นตัวหลักเลยเขาก็ต้องไปลาออกร้องไห้ร้องโอมผ่านรายการคุณสรยุทธ์จนคุณสรยุทธ์สงสัยเลยว่าเฮ้ยเต้น เฮ้ยตกลงเองนี่นะตกลงนี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือไม่ใช่ละครนะ ไม่ใช่ละครนะเพราะอะไรเพราะว่าแม้กระทั่งคุณสรยุทธ์เนี่ยติดตามข่าวการเมืองมานานยังต้องถามนายเต้น หรือนายณัฐวุฒิว่าเฮ้ยสิ่งที่พูดง่ายๆที่มึงทำอยู่เนี่ยนะที่มึงลาออกแล้วก็มึงบอกว่ายุติบทบาทเนี่ยตกลงเนี่ยไม่ใช่ละครนะเพราะว่าคนเนี่ยไปตั้งคำถามว่าเพื่อไทยการละครใครที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเพื่อไทยการละครหรือเปล่า นะหรือเปล่า นะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยครับพรรคเพื่อไทยเวลาจะพูดอะไรต่างๆเนี่ยคนแม่ก็เริ่มสงสัยแล้ว เฮ้ยมึงพูดจริงเปล่าวะ นะเออมึงมึงพูดจริงหรือเปล่า อ่ะคนแม่งเริ่มสงสัยแล้ว นะครับ หลายๆคนแม่งเริ่มสงสัยให้พูดจริงเปล่าวะพรรคเพื่อไทยเฮ้ยพรุ่งนี้พ่อจะกลับบ้านจริงเปล่าวะ นะพอใครก็บอกไม่กลับบอกเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อสุดท้ายแม่งไม่กลับ แล้วเนี่ยคนมันเริ่มเริ่มสงสัยอะ เวลาพรรคเพื่อไทยหรือคนของพรรคเพื่อไทยพูดอะไรเนี่ยคนมันเริ่มสงสัยเฮ้ยมึงพูดจริงหรือเปล่า มึงโกหกหรือเปล่าเพราะคนมันเริ่มสงสัยเพราะพอมันโกหกแล้วเนี่ยนะคนมันก็สงสัยแล้วว่าเฮ้ยมันยังไงเนี่ยวะ พี่น้องครับเข้าใจผมพูดไหมคือคนโกหกเป็นเป็นสันดานเนี่ยบางคนนะผมไม่ได้บอกว่าใครนะพอบอกเดี๋ยวแม่งก็ไปไงฟ้องกูอีก นะกูก็ขี้เกียจไปขึ้นศาลนะวันๆก็ขึ้นเยอะที่หมายนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเขาบอกพรุ่งนี้ทักษิณกลับบ้านเราไม่รู้ว่า มันยังไม่ชัดอ่ะแหล่งข่าวผมก็บอกไม่มีชื่อทักษิณมีชื่อคนอื่นที่ไปจองเครื่องบินมาเราก็ไม่รู้ว่าแม่งอะไรสลับซับซ้อนมันคงจะต้องต่อรองกันแหล่งข่าวบางคนก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวคืนนี้แม่งก็รู้ว่าใครจะได้เป็นไม่ได้เป็นเพราะเราเชื่อคำพูดของนักการเมืองอะไรไม่ได้ แม่งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่การต่อรองผลประโยชน์ส่วนสวบางคนบางท่านแม่งก็บางคนแม่งก็ทำตัวเป็นขี้ข้า ของสองลุง นะเพราะมันได้มาจากคนพวกนี้แค่นั้นนะเปลืองภาษีที่หายในสวในบางคนเนี่ย เราอย่าไปบอกแม่งทุกคนนะบางคนเปลืองภาษีเดือนละแสนกว่า นะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเหมือนไส้ติ่งเหมือนสวัสดิ์ทางการเมืองสวบางคน นะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะอืมนะ นะครับนี่ก็สถานการณ์บ้านเมืองนะมันก็คงยังไม่จบไม่สิ้นหรอก พอหลังจากนั้นพอได้นายกมาแม่งก็ต้องมาทะเลาะกันอีกเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีแม่งไม่เคยเถียงกันเลยเรื่องประชาชนเลยตั้งแต่ติดตามข่าวมาดูรายงานข่าวทุกช่องแม่งก็บอกว่ายังติดขัดเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรียังติดขัดเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีคือมึงไม่เห็นเถียงกันเลยหรือว่าโอ้โหประชาชนพวกมึงแต่งตั้งจัดตั้งรัฐบาลกันโดยไม่ได้เห็นหัวประชาชนเลย จริงไหมครับพี่น้อง มึงคุยกันแต่เรื่องรัฐมนตรีใครจะได้เป็นนายกใครจะได้เป็นรัฐมนตรีมึงจะได้สี่ตำแหน่งสองตำแหน่งมึงคุยถึงเรื่อง ผลประโยชน์ประชาชนมึงไม่มีเลยคนพวกนี้ เข้าใจไหมครับพี่น้องอืม นะเราก็ต้องทำมาหากินไปเป็นหนี้ก็ต้องใช้ ไม่ใช้ก็ไฟแนนซ์แม่งก็มายึดรถ นะครับ เออ นะ ไฟแนนซ์ก็มายึดรถอะพูดง่าย นะครับไฟแนนซ์ก็เป็นหนี้ก็ต้องใช้ อ่า นะครับ ไม่รู้จะอะไรยังไงเลยการบ้านการเมืองก็อย่าไปเชื่อถืออะไรมากนะนักการเมืองแม่งก็บางคนก็ไปเปรียบเทียบนักการเมืองบางคนแม่งก็ไปต่างอะไรกับโจรบางคนแม่งก็เป็นโจรมาก่อน นะพอเป็นโจรเสร็จก็เป็นนักการเมืองบางคนก็เคยติดคุกบางคนก็เคยค้ายาบางคนเจ้าของบ่อนแม่งก็รวมศูนย์รวมความบันเทิงรวมโจร สัจจะไม่มีในหมู่โจรนี่มีพี่น้องประชาชนเขาว่ากันนะแต่เขาไม่ได้หมายถึงใครเขาไม่ต้องมาฟ้องกูจุกรู การที่จำเลยที่หนึ่งสร้างหลุมฝังศพหรือฮวงซุยเพื่อเก็บศพของศพของสามีจำเลยที่หนึ่งในที่ดินของตนเองหากห่างจากบ้านของโจทก์ทั้งสองประมาณสิบเมตร โดยที่ดินของโจทก์ทั้งสองและจำเลยที่หนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยไม่เคยมีหลุมฝังศพมาก่อนนะครับไม่เคยมีหลุมฝังศพมาก่อนและไม่ปรากฏว่าบริเวณใกล้เคียงมีหลุมฝังศพ ทั้งตามประเพณีแห่งท้องถิ่นก็ไม่นิยมให้มีการฝังศพในเขตหมู่บ้าน ดังนั้นการกระทำของจำเลยที่หนึ่งจึงเป็นการกระทำละเมิดผิดกฎหมายต่อโจทก์ทั้งสองก็สามารถที่จะรื้อหลุมฝังศพที่ใกล้บ้านเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเอาคำพิพากษาฎีกาเนี่ยลองไปใช้ดูนะครับนะคุณมีเสรีภาพ นะในการที่จะ นะไหว้รูปปั้นไหว้ทูตผีปีศาจซาตานก็เรื่องของคุณไง แต่การใช้เสรีภาพของคุณนั้นต้องไม่กระทบกับบุคคลอื่นก็คือว่าไม่ทำให้บุคคลอื่นเกิดความกลัวครับพี่น้องครับ นะเหมือนข้างบ้านเนี่ยเลี้ยงเสือไว้เลี้ยงงูไว้เนี่ย นะเราก็ฟ้องศาลให้เอางูเอาเสือออกไปจากข้างบ้านได้ นะครับ นะเราบ้านติดกันถ้าเราดูแล้วมันมีอะไรที่มันน่ากลัวเราก็สามารถฟ้องศาลได้นะศาลยังเป็นที่พึ่งของประชาชน อันนี้ก็เล่าให้ความรู้กันเรื่องข้อกฎหมายกันนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เพราะเป็นรายการที่ให้ความรู้ทางกฎหมายแบบไม่ต้องเสียสตังค์ ผมเนี่ยมีอาชีพเป็นทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์สอนกฎหมายให้กับสถาบันการเงินสหกรณ์ชมรมสมาคม นะใครก็แล้วแต่อยากจะเชิญไปสอนหนังสือ นะวิชากฎหมายทวงหนี้กฎหมายนิติกรรมสัญญากฎหมายอะไรต่างๆก็ เรียนเชิญมาได้นะครับผมเป็นวิทยากรมีอาชีพ ให้ความรู้ทางกฎหมายก็มีงานที่สอนหนังสือเยอะอยู่ อ่ะอบรมกฎหมายให้ความรู้ทางกฎหมายก็เชิญมาได้ แต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านไม่มีตังค์ก็เชิญได้นะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไรต่างก็เป็นการอบรมกันทางระบบซูมก็ได้ นะครับยินดีนะครับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านมีปัญหาในหมู่บ้านอยากจะให้พี่เดชาให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับหมู่บ้านปัญหาอะไรต่างๆก็ยินดีนะครับสมัยนี้การสามารถอบรมผ่านระบบซูมได้ก็เรียนนะครับอาชีพหลักของผมคือวิทยากรสอนกฎหมาย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านหนังสือทุกวันอ่ะ ถึงแม้จะแก่หกสิบแล้วเรียนจบมานานแล้ว นะเกษียณแล้วแต่ว่าก็ยังนะต้องอ่านหนังสือทุกวันติดตามข้อมูลข่าวสารคำพิพากษาใหม่ๆทุกคดีคดีความที่ปรากฏอยู่ตามหน้าสื่อก็ต้องไปคอยติดตามไปศึกษาหาความรู้มาเพราะตราบใดที่เรายังเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือเนี่ย เราก็จะมีความจำเป็นต้องติดตามอ่านตัวบทกฎหมายทุกวันเนี่ย ตีตื่นตีห้าทุกวันตื่นขึ้นมาก็อ่านตัวบทกฎหมายทุกวัน นะเพราะว่าถ้าเราไม่อ่านเราก็ลืม นะครับนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงตัวบทกฎหมายในยามเช้า นะครับ เรื่องที่กำลังอยู่ในกระแสนะครับเดี๋ยวเราเอาเรื่องในกระแสเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างๆนั้นเดี๋ยวก็เข้าเรื่องการเมืองนะครับ กระบะกับโรลส์รอยที่ชนกันนะครับขับรถมาไม่เว้นระยะ นะทำให้รถกระบะไปชนรถโรลส์รอย ราคาหลายสิบล้านสุดท้ายก็ต้องใช้หนี้ใช้สินเขาเพราะว่าการขับรถแล้วไม่เว้นระยะ นะเมื่อเบรกไม่ทันหยุดรถไม่ทันก็ถือว่าเป็นความประมาท อันนี้เป็นหลักการพื้นฐาน ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับหลักของกฎหมายง่ายๆครับ หลักทางแพ่งเลยนะ ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าฝืนกฎจราจร ฝ่าฝืนเรื่องกฎความปลอดภัย นะกฎต่างๆเหล่านี้มีไว้เพื่อบุคคลเพื่อประโยชน์ของบุคคลภายนอกเนี่ยถ้าคุณฝ่าฝืนกฎเรื่องความปลอดภัยฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าฝืนระเบียบฝ่าฝืนกฎจราจร การฝ่าฝืนกฎหมายกฎจราจรหรือการฝ่าฝืน นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณเป็นฝ่ายผิด กฎจราจรเนี่ยใครแล้วแต่ที่มีใบอนุญาตขับขี่ย่อมรู้ว่าการขับรถเนี่ยมันต้องเว้นระยะเนี่ยต้องเว้นระยะไม่ใช่จี้ติดอย่างเงี้ยจี้ติดอ่าจี้ติด มันก็เบรกไม่ทันเวลาคันหน้าเขาเบรกเพราะฉะนั้นมันต้องทิ้งระยะห่างพอสมควรในหลักกฎหมายคันหน้าเบรก เราก็ยังหยุดรถทันอ่ะยังไม่ไปชนคันหน้าอันนี้คือเจตนารมณ์ของกฎหมายนี่ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณขับรถไปจี้ตูดเขา แล้วไปชนเขาแล้วจะไปอ้างเขาเบรกกันขนาดนี้มันนำสืบยาก นะนำสืบยากอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาขับรถแล้วก็เว้นระยะพอสมควรกฎหมายก็บอกต้องห่างๆหน่อย สองต้องขับช้าๆ อย่าขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด อาจจะแปดสิบเก้าสิบร้อยยี่สิบก็แล้วแต่อย่าอย่าขับจะทำอะไรผิดกฎหมายถ้าคุณขับรถเร็วบางครั้งคุณก็เบรกเบรกไม่ทัน นะเบรกไม่ทันยิ่งมีรอยเบรกยาวเท่าไหร่ก็แสดงว่าอะไรคุณขับเร็วมาก นะครับการขับรถเร็วก็คือประมาทพอชนเขาแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ค่าซ่อมรถค่าขาดประโยชน์ ค่าซ่อมตรงนั้นตรงนี้ รถใช้ประโยชน์ไม่ได้สมมติเป็นเดือนเป็นวัน วันละสองพันสามพันนะคุณต้องชดใช้หมดค่าเสื่อมสภาพรถก็ต้องชดใช้ ถ้าเขาบาดเจ็บล้มตายก็ต้องชดใช้หมดเพราะนั้น นะเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องชดใช้ไม่มีตังค์ก็ต้องโดนยึดทรัพย์ ถ้าไม่มียึดทรัพย์ นะก็ล้มละลายถ้าเป็นหนี้เกินตั้งแต่เกินหนึ่งล้านตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปก็ล้มละลาย นะเพราะฉะนั้น คนขับรถกระบะซิ่งตามข่าวก็ต้องรับเวรรับกรรมกันไปมันเป็นผลจากการกระทำโดยประมาทของท่าน เพราะฉะนั้นก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบแล้วก็ไอ้รถกระบะคันนี้ก็ดันไม่มีประกันด้วยประกันขาด ขับรถขับรานะครับท่านขับรถขับอะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องมีประกันอุบัติเหตุไว้อย่างรถที่ผมใช้เนี่ย นะเป็นรถของบริษัท นะผมเป็นเจ้าของบริษัทนะเพราะฉะนั้นก็ใช้รถของนิติบุคคลต้องมีประกันครับ ชนครั้งหนึ่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะรับผิดชอบประมาณสักห้าล้าน นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปจ่ายเองไม่ต้องไปถกเถียงอะไรเสียเวลาชนตูมก็ยอมรับผิดไปถ้าเราทำผิดไม่ต้องไปขึ้นสงขึ้นศาลอะไร ประกันก็ไปเคลียร์กันก็จบไป นะครับเพราะฉะนั้นการขับรถขับราก็ต้องมีประกันอุบัติเหตุหรือที่ภาษากฎหมายเขาเรียกประกันภัยค้ำจุน นะบริษัทประกันเนี่ยจะเป็นตัวค้ำประกันในกรณีที่คน ผู้เอาประกันหรือคนขับรถ ที่เอาประกันไว้ต้องรับผิดบริษัทถ้าเขาไม่มีปัญญารับผิดบริษัทประกันภัยก็เป็นคนค้ำประกัน